สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปทำเมนูทำกินหรือว่าสร้างรายได้อีกเช่นเดิมนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูนะคะสร้างรายได้นะคะ ก็คือถั่วกรอบแก้วนะคะ ที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดขายหรือว่าเฮ็ดส่งตามร้านค้าก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มนะคะ แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ก็ได้คือกันเลยนะคะสำหรับอ่าผู้ใดที่ว่างงานนะคะ ก็ลองเอาเมนูนี้นะคะ ไปเฮ็ดสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยจ้า จ้ากลับมาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยนะคะ ก็จะมีถั่วลิสงนะคะห้าร้อยกรัมนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ต่อไปก็จะเป็นงานะคะ งาก็ตามใจอ่าความชอบเลยนะคะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะสี่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เป็นผงโอวัลตินนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็กะทินะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรจ้า จ้าเราก็มาเฮ็ดถั่วกรอบแก้วของเราเลยจ้า ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลลงไปเลยจ้า แล้วก็คนละลายน้ำตาลนะคะ ให้น้ำตาลละลายเลยจ้า คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายนะคะเราก็จะเติมด้วยโอวัลตินนะคะ เอาลงไปละลายใส่กันเลยนะคะ ละลายโอวัลตินเลยจ้า จ้าพอโอวัลตินของเราละลายนะคะ ก็จะมีความหนืดขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะเราก็จะกวนไปเรื่อยๆเลยจ้า คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำตาลของเรานะคะ มีความหนืดขึ้นมาอีกจักหน่อยนะคะ จ้าพอเราต้มมาสักพักนะคะ น้ำตาลกับโอวัลตินของเราก็จะหนืดขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ จ้าใส่ถั่วลงไปแล้วก็จะคนนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จ้าก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนน้ำตาลของเราแห้งเลยนะคะ จ้าก็ใช้เวลาผัดโดนอยู่นะคะผัดได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะเติมกะทิลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะไปผัดต่อเลยนะคะ ขั้นตอนนี้โคตรหอมเลยนะคะ เออ หอมกะทินะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆเลยจ้า จนน้ำตาลของเราละลายแล้วก็แห้งไปเลยนะคะ การผัดถั่วนะคะ ก็คือผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนน้ำแห้งเนาะ ก็ใช้เวลาโดนอยู่นะคะ ใจเย็นๆกันเด้อ ไฟนะคะก็ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเลยจ้า เดี๋ยวเขาแห้งเองนะคะ อย่าเปิดไฟร้อนนะคะ อย่าเปิดไฟแรงเด้อ ใส่ไฟอ่อนเลยนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเหนียวขึ้นมาเองนะคะ น่ะเห็นบ่ เจียวไปสักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มเนืดขึ้นมาเองนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆเลยจ้า เดี๋ยวก็แห้งอีกเองนะคะ จ้าเฮาผัดไปประมาณสักประมาณยี่สิบนาทีแหละนะคะ ก็เริ่มแห้งนะคะ น้ำตาลเฮาก็จะเป็นซาของน้ำตาลแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเฮาก็ยังคงจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จ้า พอแห้งประมาณนี้เฮาก็จะเติมเกลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อไล่ความชื้นนะคะ เพื่อให้ถั่วของเฮากรอบนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้า พอผัดไล่ความชื้นนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็จะเพิ่มไฟขึ้นนะคะ ให้ไฟแห้งเลยนะคะ แห้งก็บ่ได้แห้งหลายนะคะ ประมาณไฟกลางนั่นล่ะนะคะ ก็จะผัดไปอีกแป๊บนึงนะคะ เพื่อให้เขาเป็นอ่าน้ำตาลละลายนะคะ เป็นคาราเมลนะคะ เป็นสีแดงๆนะเห็นบ่นะคะ เริ่มเป็นสีแล้วนะคะ ก็ผัดไปอีกจักแป๊บนึงนะคะ อย่าหยุดมือเด้อ จ้า คันเฮาผัดได้ประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีแดงๆขึ้นมานะคะ เป็นคาราเมล เฮาก็ใส่งาลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดต่อไปอีกนะคะ ให้งาเฮาคลุกกับเม็ดถั่วของเฮาเลยจ้า จ้า พอเฮาผัดมาสักพักนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เฮาก็จะตักขึ้นพักให้เย็นเลยจ้า ว้าว เสียงกรอบนะคะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดกันได้นะคะ จ้า ก็เสร็จแล้วจ้า ถั่วกรอบแก้วของเฮานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ทำง่ายอยู่นะคะ มาชิมกันจ้า อืม แซ่บนะคะ หอม ถั่วกะกรอบนะคะ แซ่บบักคักเลยจ้า สูตรนี้ จ้า สำหรับคนที่เฮ็ดขายนะคะ จะแพ็คใส่กล่องหรือจะแพ็คใส่ถุงก็ได้นะคะ จ้า ซอกี้ก็สิแพ็คให้เบิ่งนะคะ จะขายห่อละสิบบาท ห้าบาท แล้วแต่เลยนะคะ กะคำนวณต้นทุนเอานะคะ เพราะว่าของแต่ละพื้นที่อาจจะบ่ซ้ำกันนะคะ กะแพ็คประมาณนี้จ้า ซอกี้ก็ขายสิบบาทนะคะ ห้าบาทสิบบาทได้เลยจ้า ก็ลองเอาไปเฮ็ดกันได้นะคะ ทำง่ายอยู่นะคะ แต่สิเสียเวลาก็ตรงที่เฮาได้เจียวให้น้ำตาลแห้งนั่นแหละนะคะ ก็จะโดนแน่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าก็ทำง่ายจ้า แซ่บนะคะ แซ่บบักคักเลยนะคะ สูตรนี้เฮ็ดเป็นกับแกล้มนะคะ แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ได้เลยจ้า จ้า ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ถั่วกรอบแก้วของเฮานะคะ จ้า กับไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซอกีในเด้อจ้า เพื่อซอกีได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะสำหรับอ่าผู้ใดอยากได้คลิปใดนะคะก็คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ บอกกันได้เลยจ้า เดี๋ยวซอกีจะมาเฮ็ดคลิปให้นะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า